สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวมาทำขนมไส้ถั่วแดงนะคะจะไปทำกินทำขายก็ได้เลยค่ะ ถั่วแดงนี้ล้างทำความสะอาดแล้วแช่ไว้ข้ามคืนนะคะมีเท่าไหร่ติ๋มก็แช่หมดเลยนะคะ ติ๋มไม่ได้ชั่งนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเราก็แช่ไว้ข้ามคืนค่ะ ผ่านไปข้ามคืนก็ล้างทำความสะอาดอีกทีนะคะ ต่อไปเราก็มาต้มให้ถั่วแดงเราเปื่อยเลยนะคะ ถั่วแดงเราเปื่อยแล้วค่ะพักให้เย็นโตแล้วก็ไปปั่นกันเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลนี่อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ตอนเราไปเคี่ยวลองชิมรสดูนะคะ ถ้าไม่มีค่อยเติมอีกได้เลยนะคะ น้ำตาลทรายแดงแล้วก็จะมีเกลือเล็กน้อยนะคะ ถ้าเครื่องป่อนดีป่อนของแห้งได้ทำให้มันข้นหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้เครื่องป่อนติ๋มป่อนของแห้งไม่ค่อยร่อยจะใส่กะทิเยอะนิดนึงนะคะ มันจะเหลวนะคะ เวลาเคี่ยวจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ถ้าทำให้มันข้นก็ใช้เวลาไม่ต้องนานมากนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็พักให้เย็นโตแล้วไปปั้นเป็นลูกได้เลยนะคะ อันนี้ติ๋มป้อนมาเรียบร้อยนะคะ ลูกอยู่ที่ประมาณยี่สิบกรัมนะคะ เอาไปเป็นไส้ซาลาเปาก็ได้นะคะ ไส้ซาลาเปาถั่วแดงก็อร่อยนะคะ อันนี้ติ๋มก็จะมาทำขนมนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แป้งทอดกรอบโกกินะคะสามสิบกรัม ผงฟูหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายแดงห้าสิบกรัมนะคะ น้ำที่ใส่นี่จะใส่เป็นน้ำกะทิก็ได้น้ำเปล่าก็ได้นะคะ ติ๋มใส่เป็นน้ำเปล่านะคะ ทยอยหยอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งเราเหนียวนุ่มตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ แป้งเราเหนียวนุ่มได้ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะพักแป้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วค่อยมาห่อไส้กันค่ะ ผ่านไปสิบนาทีก็มาห่อไส้กันเลยนะคะ กดให้มันเวียนได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็เอาไปคลุกกับเมล็ดงาขาวงาดำได้หมดเลยนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปทอดกันนะคะ ติ๋มตั้งน้ำมันรอแล้วค่ะ ต่อไปก็มาทอดกันค่ะ ทอดให้เหลืองเลยนะคะ ทอดไฟอ่อนปานกลางนะคะ อย่าเปิดไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะคะ ขนมเราฟูสวยมากเลยนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ต่อไปก็พักให้เย็นโตแล้วชิมรสกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามรอได้เลยนะคะ ติ๋มจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆค่ะ มาชิมรสกันดูค่ะ เปี้ยงมันจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ เอาไปทำกินทำขายก็ได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้า